ฮัลโหลทักทายสบายดี พบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคย พี่น้องได้เวลาเวลาพี่น้องเอ้ยสิบห้านาฬิกาผู้ขา บ่าว รอน Channel มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมา เข้าเบิ่งวิธีการ เก็บไก่เรื่องคัดไก่พี่น้องเอ้ยได้ช่วงได้เวลา สิบห้านาฬิกาบ่ายสามโมงแลง การที่การงาน ก็ต้องได้เข้ามาทุกคนเอ้ยเข้ามาเราก็จะได้สังเกตเบิ่ง ตามแผนตามถาดอาหารว่าไก่มันกินอาหารเกลี้ยงส่ำใด ก็ได้สังเกตเบิ่งพี่น้องถ้าว่ามันกินเกลี้ยงกินเบิดหลายเราก็ต้องได้ มาฟีดอาหารให้เขาเนาะตามเวลาเวลาว่าซั่นซะ หลังจากนั้นเราก็สิได้เดินเลาะๆตามลายน้ำ สังเกตเบิ่งไก่พี่น้องถ้าว่ามีไก่ตัวน้อยเราก็คัดออก เก็บออกว่าซั่นซะ บางเทื่อก็ทุกคนท่านผู้ชมทุกคนเนาะบางเทื่อไล่คูบกับหัวปางหัวปั๊มไก่ก็ได้มันไว อืม ไล่คุบเพิ่นพี่น้องเอ้ยเทื่อสิได้แต่ละตัวฮะเฮาเล็งใส่มันคือเฮา คือมันรู้สึกตัวนะเอ้าพอดีเฮาก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ไก่มันแบบว่ามันหลอดนะ มันหลอดมันเล็กกว่าหมู่เฮาก็ต้องได้คัดออก ไปให้เขาเจ้าเนาะจะมีคนมาเอาไป ตัวตัวไก่ขัด หลังจากที่ว่าเดินรอบเล้าแล้วก็ได้ไก่ก็หลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาคัดเอาตัวที่มันหลอดออกตัวมันน้อยตัวมันสิ เจ็บขาแน่เล็กๆน้อยๆเฮาก็ต้องได้คัดออกว่าซั่นซะทุกคน บัดนี้เฮาก็สิได้ ออกไปเช็กไปนับจำนวนเพื่อจะไปลงบันทึกประจำวันไว้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันในขั้นต่อไปเดี๋ยวนี้เฮาก็สิออก เล้าแล้วแหละเพราะว่าเลาะมาหลายรอบแหละก็ได้หลายตัวเติบ ประมาณสิบกว่าตัวพอแหละเดี๋ยวลงไปเช็คเบิ่งอีกว่ามีจักตัวกันแน่ บัดเฮาก็จะได้ออกจากเล้าแล้วทุกคนออกจากเล้าก่อนบัดนี่ เดี๋ยวไปเช็คจำนวนไก่ จดแต้มลง สมุดคักแน่พี่น้องเพื่อกันลืมเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไป โอเคมาฮอดขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วทุกคนได้จดได้แต้ม จำนวนเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็สิได้ย่างเอาออกไปเทไว้ในเข่งทุกคนเลยหน้าฟาร์ม เอาไปเทไว้ให้เขาเจ้าเนาะสิมีค่าประจำของเขาเจ้ามาเอาไป นี่เฮาก็มาฮอดเข่งแล้วเทไว้ปิดฝาไว้คักแน่ทุกคนเลยกัน ยันอันน่ะ ตัวร้ายมาเอาไป โดยเฉพาะก็แม่นสุนัขเนาะสุนัขจรจัดมันก็เห็นมันมาหลอกถ้ามันเห็นมันก็สิคาบเอาไป เรียบร้อยแล้วบาดเฮาก็สิไปจดลง บันทึกแผ่นใหญ่หน้าออฟฟิศบาดนี้ทุกคนเลย ถือว่าภารกิจมื้อนี้ก็
หลังจากที่ว่า
ยังบ่ทันได้เสร็จสิ้นเดี๋ยว
ไก่แล้วเราก็สิมาลง จำนวน ไก่ขัดไก่ตายทุกคน ลงไก่ขัดไก่ตายเขาจะมีสมุดจดแต่ละ แต่ละรอบแต่ละรอบ โอ้ย ลบผิดก่อนพี่น้องเขียนผิดบ้างครับ เปื้อน โอเค เรียบร้อย ตายหนึ่งขัดสิบ อันนี้ตายสองขาสองเจ็ดเจ็ดสิบแปด สิบเก้า โอเคเรียบร้อยครับ เป็นแผ่นเป็นสมุดลงรายงานประจำวันแต่ละคนแต่ละมือแต่ละเล่าแต่เล่ามาลงนี่แหล้วทุกคนเลย โอเคเด้อบาน ผู้ที่เป็นอันสิ้นสุด การงานมาเนี่ยช่วงบ่ายทุกคน ช่วงเช้าเขาไปลงเนาะลงช่วงบ่าย อ่ะจบสิ้นภาระ เวียกงานสำหรับมื้อนี้ มื้ออื่นต่อไปล้างด้วยเจลก่อนพี่น้อง เจลแอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อ เราสัมผัสไก่สัมผัส ตรงตัวไก่สัมผัสอย่างต่างๆอะไรเซฟ ทำความสะอาดด้วย เจลล้างมือ โอเคกันเด้อทุกคนเด้อบาทสำหรับถ่ายสุดสุดท้ายก็สิขอลงคลิปเพียงตัวนี้เนาะทุกคนเนาะขอบขอบใจสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผู้ขาเนาะ ดังนั้นก็ฝากฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปมี ประโยชน์จังไดหรือว่าคลิปอาจสิขาดตกบกพร่องจังไดกะ ติชมติเตียนคอมเมนต์มาเด้อทุกคนเนาะท้ายสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีสบายดีบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า